นะ ของใครเนี่ย นะลงมาก่อน มา ของหนู ของหนูค่ะ
อาหารมาส่งรู้ด้วยว่าเป็นของตัวเองเออ
โอ้โห
<laughs> นั่งเฝ้า
หมูหนีเนี่ย
คอยลุ้นเขาอีกขึ้นไปเช็คเลยขึ้นไปนับดูว่าครบไหม
โอ้ โอ้โห
อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนอาหารให้แมวจรแบบไอ้ยักษ์มันนะ ทุกวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเอามาเลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เพราะขี้โรคแล้วเกิน ถ้าเขินไว้ข้างนอกนี่เรียบร้อยแน่เลย ก็เอามาอยู่ในบ้านนะครับแต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเรื่องอาหารนะครับขอบคุณไว้นะที่นี่ด้วยนะฮะ ดู รู้ด้วยว่าเป็นอาหารของตัวเอง เช็คของเลย อันนี้นั่งเฝ้าไม่ให้ใครมายุ่งนะ นี่ เช็คดูสักกล่องเลยกันนะ <laughs> กำลังหิวก็เช็ค อันนี้ซองหนึ่งก็หมดสบายๆ
อือหือ
โอเค
อร่อยจริงอร่อยจัง